ก็สวัสดีครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ก็เจอกันนะครับ ข้อมูลคลิปนี้ครับ10หน่วยล่างครับชุดเดียวนะครับถ้ามันชนนะครับ ข้อมูลตัวนี้นะครับถ้ามันชนแล้วก็ จับคู่นะครับ ถ้ามันชนนะก็จะเป็นเลขวิ่งนะครับแต่ถ้ามันไม่ชนนะครับเราก็จะเป็น จับคู่ได้เลยนะครับคู่เดียวนะครับ13งวดติดนะครับในสูตรระยะสั้นนะ13งวดติดใครพอใจก็นำไปใช้ไม่พอใจท่านก็ แค่ผ่านนะครับเนาะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ เพื่อนๆนะ ทุกข้อมูลให้นะครับมันเป็นแนวทางนะครับไม่ได้ การันตี 100% นะแต่ในส่วนตัวของเอสเองนะ ใช้เองนะครับ ใช้เองนะเสี่ยงดวงเองนะใครมีใจใครชอบด้วยก็นำไปใช้ไม่ว่ากันนะครับเนาะ ติดตัวไว้สัก5 บาท 10 บาทนะครับมา เผื่อนี้เลขโด่งเลขดังเข้าไปนะลอตเตอรี่นะครับเนาะ นะครับ เป็นเรื่องราวของตัวเลขนะครับนะ และทีนี้นะครับ เราก่อนที่เราจะไปกันนะ ไปก็ ขอฝากนะ ใครที่อยากจะเป็นเพื่อนนะครับก็ ไปที่ไลน์พิมพ์ S นำหน้านะครับพิมพ์ S นำหน้าเสมอนะแล้วก็ HG59 นะครับฟรีๆนะเป็นเพื่อนกันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะติดตามที่สุดตัวเลขได้นะครับ แล้วก็ไปดูคำเตือนกันนะครับคำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ แบ่งปันข้อมูลตัวเลขที่ได้จากการคำนวณหรือสถิติเท่านั้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและดุลพินิจด้วยตัวของท่านเองนะครับทุกข้อมูลให้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณนะ มาดูนะครับ ข้อมูลแรก13งวดติดนะครับเพื่อนๆนะ ครับ ก็สำหรับท่านใหม่ที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อนะครับนะครับมาเบิ่งงวดแรกกันนะครับนะเพื่อนๆนะผมมี2ชุดนะชุดแรกกับชุดที่2นะครับชุดแรกมี1ชุด2คู่นะครับหางเดียวนะ2ชุด2นี่จะเป็น1ชุด ชุดแรกนี่จะเป็นหางเดียวนะครับจับคู่นะถ้าไม่ชนนะครับถ้าไม่ชนจับคู่ได้หางเดียวนะส่วนนะครับถ้าเป็น สูตร2นะครับชุดที่2เนี่ยจะเป็น2หางนะ ผมจะเอาลงให้ชมกันไปเรื่อยนะครับก็ดูติดตามกันนะครับมาดูนะครับข้อมูลงวดแรกนะครับมัน สูตรที่1กับสูตรที่2ครับได้1กับ4นะมันไม่ชนนะครับนะไม่ชนเราก็จับคู่นะครับก็ เข้าไปที่เลข1เลข4เลยนะครับนี่ เป็นไงครับเพื่อนๆนะก็ได้14นะครับ ต่อมานะครับนะ สุดงวดต่อมานะครับ สูตรที่1ได้2สูตรที่2ได้4นะครับเราออก4 2ก็เข้าตัวกลับนะครับมันไม่ชนอ่ะเพื่อนๆนะเนี่ยคือถ้ามันไม่ชนเราก็จับเป็นคู่แบบนี้เลยนะครับ ใครชอบนะ10หน่วยล่างหางเดียวนะครับ ต่อมานะครับ สูตรที่1นะครับงวดต่อมานะสูตรที่1ได้8สูตรที่2ได้3พอเราออก8 3นะครับก็มาตรงๆนะ ตรงๆนะครับนะครับ ต่อมานะครับ สูตรที่1ได้7สูตรที่2ได้7นะครับผลรางวัลออก75นะครับนะ ผลรางวัลออก75นะครับ มัน มาชนกันลักษณะนี้ก็จับเป็นเลขเด่นไปนะครับเนาะเพื่อนๆนะจับเด่นนะครับจับให้เป็นเลขเด่นนะครับก็จะได้ที่เลข7นะมันเข้าที่เลข7นะแอดก็จะทำเป็นการสีไว้อยู่นะ มาดูตัวที่ชนนะครับ นะครับนี่ นี่นะครับ ถ้า แอดก็จะวงให้แล้วนะดูง่ายๆนะครับนอกจากเป็นสีแดงเนี่ยสถิตินะครับก็คือมันเป็นเลขชนนะครับตัวไม่ชนนะ ตัวไม่ชนนะครับก็จะจับเป็น คู่ไปเลยได้หางเดียวนะครับนะนี่คือชุดที่1ส่วนชุดที่2นะครับก็จะเป็น1ตัวและอีก2ตัวจับคู่กันก็ได้2หางเน้นๆไปนะครับนะ จับคู่เน้นๆให้นะครับนี่เพื่อนๆนะ ไฮไลท์ให้หมดจะได้ดู กระจ่างกระใสแจ่มแจ้งกันดีนะ ต่อมานะครับ สูตรที่1ได้5สูตรที่2ก็ได้5นะมันชนกันอีกแล้วนะ เมื่อชนกันลักษณะนี้นะครับก็ จับเป็นเลขเด่นไปนะผลลัพธ์ออก50นะครับก็เข้าไปที่เลข5นี่นะครับ นี่ นะครับต่อมานะครับ งวดต่อมาก็สูตรที่1ได้5เช่นกันสูตรที่2ก็ได้5ครับแล้วออก15นะ ก็เข้าไปที่เลข5นะครับนี่เลข5แดงๆน้ำเงินนะ เริ่มใช้ตั้งแต่งวดนี้นะครับนะ แต่พอออกสื่อแล้วจะเป็นยังไงก็ต้องดูกันอีกทีนะ ต่อมานะครับสูตรที่1ก็ได้7สูตรที่2ก็ได้7นะพอเราออก70นะครับนี่ ก็เข้าไปที่เลข7นะครับ นะครับ และในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ชนที่เลข6ทั้ง2สูตรเลยนะพอเราออก64นะครับเข้าไปที่หลัก10ล่างนะครับนะ อาจจะไฮไลท์ไม่กลมอาจจะวงไม่กลมนะ <laughs> เพื่อนๆผมอาจจะวงไม่กลมนะ ก็ พยายามดูให้เป็นวงกลมก็แล้วกันนะสมมติไปก็แล้วกันนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ไฮไลท์ตรงนี้มันจะได้ดู เป็นกระจ่าง และสว่างสายตานะเพื่อนๆนะ จะได้รู้ว่าตัวที่มันเดินมาในแนว นี้ทางนี้เนี่ยมันน่า ดูแล้วมันเห็นชัดเจนว่า มันเป็นสูตรที่เข้านะครับนะ นะครับ อันนี้คือของวันที่1 ธันวานะเพื่อนๆนะ อาจจะขีดหรือทำให้พร้อมกันไม่ทันนะแอดก็จะมาไล่ทำนะครับแบบนี้แหละจะได้ดูดีเนาะ นี่ของวันที่16นะครับนะ16 พฤศจิกายนนะครับ65นะครับทีนี้เราไปดู วิธีทำนะ สำหรับงวดนี้กันนะครับนี่ สูตรคำนวณเด่นล่างนะครับวิธีทำนะครับ ก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับ5ครั้งเนาะหลักร้อย2ครั้งนะครับ หลักหน่วย1ครั้ง10ล่าง2ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งหลักร้อยหมุนครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยหมุนครั้งที่1 2ครั้งนะครับ หลักร้อยหมุนครั้งที่2นะครับ1ครั้งหลักร้อยหมุนครั้งที่3 1ครั้งหลักหน่วยหมุนครั้งที่4 1ครั้งเนาะ นะครับตัวที่บวกกันมากกว่า1ครั้งเอ็กก็ทำการบวกแล้วทดไว้นะก็จะมาเขียนเลยนะครับเอามาดู นะครับ2คูณ5ก็คือ2บวกกัน5ครั้งนะก็เป็น10ตัวหลังนะครับ7บวก7เป็น4นะครับ บวก9นะ6บวก6เป็น2นะครับดึง4มา เป็น7นะครับ2บวก2เป็น4นะครับ บวก5นะ แล้วก็หลักร้อยเป็น1นะครับบวกด้วย3นะเลขคงที่นะครับก็คือเลข5บวกด้วย5คงที่นะครับ9 4เป็น3นะครับ3บวก2เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก7เป็น6นะครับ6บวก4เป็น0 0บวก5ได้5 5บวก1เป็น6นะครับ6บวก3คงที่นะครับ เป็น9 9บวก5ก็จะเป็น4อ่ะ ก็จะได้4นะครับสำหรับ ตัวแรกนะครับสูตรนะครับสูตรที่2นะครับใช้หลัก10บนนะครับบวกหลักร้อยนะครับ หมุนครั้งที่1 3ครั้ง หลัก10หมุนครั้งที่1นะครับ4ครั้งหลักหน่วยหมุนครั้งที่4ครั้งที่1นะครับ2ครั้ง หลักหน่วยนะครับหมุนครั้งที่2 1ครั้งหลัก10หมุนครั้งที่3 1ครั้งหลักร้อยหมุนครั้งที่4นะครับ3ครั้งแล้วก็เป็นหลักหน่วยหมุนครั้งที่4 1ครั้งเนาะ มาดูนะครับตัวที่บวกกันมากก็ทำเช่นเดิมนะครับบวกแล้วก็ทดไว้ตัวหลังมานะ8บวก1บวก8นะครับบวก4บวก2บวก5นะครับบวก7บวก3แล้วก็บวก1คงที่นะครับ8บวก1เป็น9 9บวก8นะครับเป็น7 7บวก4เป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก5เป็น8 8บวก7เป็น5นะครับ5ไปบวก3เป็น8นะครับบวก1คงที่นะก็จะได้9นะครับดังนั้นก็เป็น9นะครับ ได้4และ9นะเพื่อนๆดูนะได้4และ9นะครับเนาะจับคู่เดียวหางเดียวนะเพื่อนๆนะเอามาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ 4 และ 9 นะครับนะสองสูตรนี้อ่ะ จับได้ 4 และ 9 นะครับเนาะเดี๋ยวแอดขออนุญาตปรับกล้องนะครับเนาะจะได้ดูกันชัดเจนกันที่ขึ้นอ่ะ สำหรับงวดประจำวันที่นะครับ ประจำวันที่นะครับ1 ธันวาคมนะครับเนาะเพื่อนๆนะ65นะครับ จับคู่เดียวนะครับได้ 4 และ 9 นะ นี่นะครับ 4994 จะมาหรือไม่ถูกใจใครก็อย่าลืมนะครับ เอาไปดูกันนะ เอ้ยหาปากกาแดง นะครับนี่ นะครับ ได้4กับ9หางเดียว หางเดียวเลย ก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ ครับจะได้เป็นกำลังใจจะได้มีข้อมูลใหม่ๆนะครับ มาไม่มานะไอ้ก็ขอเกริ่นไว้ก่อนว่าผิดพลาดยังไงไอ้ก็ขออภัยมาในหน้าที่นี้เด้อครับเด้อ ชุดเดียวหางเดียว 4994 นะครับใครชอบก็นำใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแต่เท่านี้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ